สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็พา มาดู มาชมนะครับ ไม้ ไทยนะครับที่ มีประโยชน์ มีคุณค่านะครับ เอามาทำเป็น ม้านั่งนะครับสไตล์โมเดิร์นนะครับ ก็เป็นไม้ในกลุ่มพวกไม้เนื้อแข็งที่มีความทนทานนะครับเป็นไม้เก่านะครับที่นำมาทำ เป็นม้านั่ง ที่มีพนักพิงนะครับ ความยาวก็สองเมตรนิดๆนะครับ ตัวแรกก็จะ เป็นไม้พยอมนะครับตัวแผ่นนั่งมันนะครับเป็นไม้พยอม ไม้พยอมเก่านะครับ ก็เป็นไม้ในกลุ่มจะพวกเนื้อดีนะครับเนื้อแข็งมีความทนทาน นานพอสมควรนะครับส่วน ตัวแผ่นพนักพิงมันก็ เป็นไม้เนื้อแข็งทนทานยาวนานเหมือนกันนะครับชนิดนี้นั่นคือไม้ รักใหญ่หรือว่าไม้น้ำเกลี้ยงนะครับ ซึ่งเป็นไม้ที่ ต้นของเขานะครับ มีพิษ ต่อผิวหนังนะครับ ทำให้เกิดอาการแพ้ผื่นคันนะครับ แต่ว่าไม้ตัวนี้มัน แห้งนานนะครับ จะไม่เหมือนกับ ไม้ที่ยังมียางยังใหม่ๆอยู่นั้นจะเป็นพิษ ร้ายแรงนะครับแล้วก็ <coughs> มันผ่าน การ ขัดทาสีอะไรก็ ไม้แห้งนะครับไม่ค่อยจะมีผลอะไรนะครับ ส่วน ม้านั่งตัวที่สองก็ ทำจากไม้ปีบ นะครับหรือว่า กาสรองนะครับ ก็เป็นไม้เนื้อไม่แข็งมากเท่าไหร่แต่ว่ามีความทนทานในเนื้อไม้นะครับ ส่วนตัวแผ่น พนักพิงของเขานะครับ อันนั้น ทำจากไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม้เก่า ชื่อก็ ไม่แน่ใจนะครับชื่อของเขา โครงสร้างก็ทำจาก เหล็กคออ้อยนะครับหนา สิบหก ถึง สิบเก้า มิลนะครับ แล้วก็ มีเหล็ก แบนนะครับ รับ เพื่อกันมัน หงายหลังนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ ค่อนข้างที่จะมีความแข็งแรงนะครับโครงสร้างของเขา สำหรับ ตัว ม้านั่งพนักพิง ตัวแรกนะครับ มาดูตัวที่สองนะครับม้านั่งพนักพิง โครงสร้างก็ทำจาก เหล็กแบนนะครับ หนา แปดมิลนะครับเหล็กแบนความกว้าง สองนิ้วนะครับ แล้วก็มี กันหงายหลังนะครับทำจากเหล็ก คออ้อยนะครับ สิบเก้ามิลนะครับ ถือว่ามีความแข็งแรงมากนะครับ การลงสีก็เป็นสี โพลียูรีเทนสูตรน้ำนะครับเงา ทั้งสองตัวนะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจ สามารถสอบถาม หรือว่า สั่งทำได้นะครับเพราะว่าผม ทำงานเกี่ยวกับพวกไม้ <coughs> เฟอร์นิเจอร์ โดยเฉพาะ พวกไม้เนื้อแข็งนะครับไม้เก่าพวกนี้นะครับจะเน้นไปทาง ไม้เก่านะครับ